สวัสดีครับทุกคน คุณเคยลังเลไหมครับ เวลาจะเลือกหุ้น EV สักตัว ระหว่าง Tesla แบรนด์ดังจากฝั่งตะวันตก กับ BYD ยักษ์ใหญ่จากจีน ตัวไหนคุ้มกว่า วันนี้เราจะช่วยคุณตอบคำถามนั้นให้ได้ชัดเจนครับ
เอมี่ค่ะ เราไม่ได้จะมาเล่าแค่ตัวเลขธรรมดา แต่เราจะพาคุณวิเคราะห์ทุกมุม ทั้งธุรกิจ เทคโนโลยี ความเสี่ยง และโอกาส เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนดี
เริ่มจาก Tesla บริษัทที่ปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้า ภายใต้การนำของอีลอน มัสก์ที่ขับเคลื่อนบริษัทด้วยนวัตกรรมล้ำๆอย่าง Full Self Driving แบตเตอรี่ 4680 และ Ecosystem ที่เชื่อมโยงกัน
ในขณะที่ BYD เติบโตจากรากฐานของธุรกิจแบตเตอรี่ ค่อยๆ สร้างอาณาจักรรถ EV ด้วยการควบคุมการผลิตเองทั้งหมด ตั้งแต่แบตเตอรี่ ชัสซี จนถึงซอฟต์แวร์
ปี 2024 Tesla มีรายได้รวม 97.7 พันล้านดอลลาร์ กำไรลดฮวบ 53%เหลือ 7.09 พันล้านดอลลาร์ ส่วน BYD รายได้พุ่ง 29%อยู่ที่ 107 พันล้านดอลลาร์ กำไรโตถึง 34%
แถม BYD ยังส่งมอบรถได้ถึง 4.27 ล้านคัน โต 41%ในขณะที่ Tesla ส่งมอบได้เท่าเดิมคือ 1.81 ล้านคัน
ในด้านมูลค่าหุ้น Tesla มี PE สูงถึง 153 เท่า และ EV by EBITDA 76.4 เท่า ส่วน BYD อยู่ที่แค่ 21.6 กับ 18.9 เท่าตามลำดับ ถูกกว่าหลายเท่า
แล้วถ้ามองเทคโนโลยี Tesla ก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะมี FSD ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และ Robotaxi ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของการเดินทางไปเลย
ในขณะที่ BYD มี Blade Battery ที่ปลอดภัย ทนทาน และชาร์จเร็วแบบ 1,000 kW ซึ่งเหนือกว่าระบบทั่วไปมาก
ทั้งสองบริษัทขยายตลาดกันอย่างหนัก Tesla ไปอินเดีย เม็กซิโก BYD ตั้งโรงงานในไทย บราซิล และฮังการี พร้อมส่งออกไปยุโรปและอเมริกาใต้
เรื่องความเสี่ยง Tesla พึ่งตลาดอเมริกาและยุโรปเป็นหลัก ถ้าเศรษฐกิจถดถอย หรือมีนโยบายไม่เอื้ออาจกระทบหนัก
ส่วน BYD ก็ไม่ง่ายค่ะ ต้องเจอภาษีนำเข้าในยุโรป แถมยังต้องรับมือกับค่าเงินหยวนที่ผันผวนอีก
อนาคต Tesla ตั้งเป้าขายรถ 2.07 ล้านคันในปี 2025 ส่วน BYD วางเป้าถึง 4 ล้านคันเลยทีเดียว
และยังมีธุรกิจพลังงานของ Tesla ที่น่าจับตา อย่าง Megapack และ Solar Roof ส่วน BYD ก็มี e-bus รถบรรทุกไฟฟ้า และระบบขนส่งรางแบบ Skyrail
นักลงทุนบางคนมองว่า Tesla คือ Tech Company ที่มีศักยภาพด้าน AI ผ่าน Dojo Supercomputer
ขณะที่ BYD ถูกมองว่าเป็นโตโยต้าแห่งยุคใหม่ เพราะคุมต้นทุนได้ดี และตอบสนองตลาดได้เร็ว
ในแง่ ESG Tesla ชูเรื่องพลังงานสะอาดได้ดีมาก แต่ BYD ก็ไม่แพ้กัน เพราะคุม supply chain เอง ลดคาร์บอนจริงจัง
ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็มีผลนะคะ อีลอน มัสก์ถือหุ้น Tesla อยู่ 13%ส่วน BYD มีวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นผู้ถือหุ้นมายาวนาน แม้จะขายบางส่วน แต่ก็ยังถืออยู่
ถ้าตลาดจีนฟื้นตัว หุ้น BYD อาจวิ่งก่อน ในขณะที่ Tesla ต้องลุ้นเศรษฐกิจสหรัฐมากกว่า
อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ Tesla เริ่มสร้างรายได้ประจำจากซอฟต์แวร์อย่าง Full Self Driving ที่เปิดให้สมัครแบบรายเดือนแล้วค่ะ
ใช่ครับ และถ้า FSD กลายเป็นมาตรฐานเมื่อไหร่ รายได้ Recurring ของ Tesla อาจจะโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ
ในขณะเดียวกัน BYD ก็มีแผนให้บริการรถยนต์แบบ Fleet และ Subscription ในตลาดต่างประเทศ เริ่มทดลองในยุโรปแล้วนะคะ
ถ้าพูดถึงจีน ตอนนี้ BYD ขึ้นแท่นเป็นแบรนด์รถที่ขายดีที่สุดในประเทศจีน แซงหน้าญี่ปุ่นและยุโรปไปแล้วครับ
และอย่าลืมนะคะว่า BYD กำลังเตรียม spin-off ธุรกิจแบตเตอรี่ และเซมิคอนดักเตอร์เพื่อเข้า IPO แยกต่างหาก ซึ่งจะช่วยปลดล็อกมูลค่าของบริษัทอีกหนึ่งขั้น
ฝั่ง Tesla ก็มีข่าวลือหนักขึ้นเรื่อยๆ ว่าอาจเปิดตัวรถรุ่นเล็ก ราคาไม่ถึง 25,000 ดอลลาร์ หรือที่เรียกกันว่าโมเดล 2 ในปี 2025 ถ้าเปิดตัวจริงเมื่อไหร่ สงคราม EV จะเดือดขึ้นอีกเท่าตัวเลยครับ
แต่ก็ต้องไม่ลืมเรื่องการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะคะ อย่างเทสลาเองเคยมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับรัฐบาลจีน ในช่วงเปิด Gigafactory ช่างไห่ ขณะที่ BYD ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากรัฐบาลจีนต่อเนื่องเช่นกันค่ะ
เรื่องแบรนด์ก็สำคัญนะครับ Tesla คือ global brand ที่ทุกคนรู้จัก ในขณะที่ BYD กำลังสร้างการรับรู้แบรนด์อย่างจริงจัง โดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกาใต้
ในขณะที่ Tesla ยังครองตลาด EV สหรัฐเกิน 50%อยู่ เพราะแบรนด์แข็งมากและ Supercharger ครอบคลุมสุดๆ
ด้านการผลิต Tesla ได้ชื่อว่าเร็ว แต่ก็มีประเด็นด้านแรงงาน ส่วน BYD ใช้ระบบอัตโนมัติ และควบคุมคุณภาพได้ในแบบของจีน
พูดถึงการเข้าถึงตลาดล่าง Tesla ยังไม่มีรถรุ่นประหยัดจริงจังนะคะ ต่างจาก BYD ที่มีรถตั้งแต่กลุ่ม A ไปจนถึงพรีเมียมอย่างยางวัง
แถม BYD ยังลงทุน R&D ต่อเนื่อง ล่าสุดปี 2024 ลงไปกว่า 40,000 ล้านบาท ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
Tesla เองก็ไม่ยอมน้อยหน้า ลงทุนพัฒนา AI และ Dojo Supercomputer เพื่อยกระดับ FSD ให้ฉลาดขึ้นอีกหนึ่งขั้น
สุดท้ายไม่มีหุ้นตัวไหนที่ดีที่สุด แต่มีหุ้นที่เหมาะที่สุดกับคุณเท่านั้นครับ
ถ้าคุณชอบเทคโนโลยีล้ำๆ และเชื่อในอีลอน มัสก์ Tesla คือความหวัง
ถ้าคุณอยากลงทุนในบริษัทที่โตเร็ว รายได้แน่น ราคาไม่เวอร์ BYD ก็น่าสนใจ
การลงทุนไม่มีสูตรสำเร็จค่ะ เข้าใจในสิ่งที่คุณซื้อ แล้วลงทุนอย่างมีสติ
ต้องบอกก่อนนะครับว่า คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน แต่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจากหลายแหล่ง เพื่อให้คุณเห็นภาพและตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง
หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณเลือกได้ว่า Tesla หรือ BYD เหมาะกับคุณมากกว่ากัน
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องลงทุนอะไรดี
แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
คลิปนี้เป็นเพียงการรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์เท่านั้น ไม่ได้ชี้นำการลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง